สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ จุงกาแม่อองปวนคุกเนี่ยจ้า วันนี้เราพามากินเมี่ยงกันค่ะ วันนี้ เมี่ยงเราสีสันประมาณนี้ค่ะ <laughs> แล้วก็วันนี้เรามีบักผีป่วนนั้นแก่ค่ะ อันนี้กล้วยน้ำว้า อะไรหัวปลีค่ะ
เก็บเมี่ยงครับมา
ค่ะ แล้วก็เนี่ยแก่ๆ
เนี่ยนี่สุกก็มีไปเก็บมาเมื่อกี้
มาค่ะ มากินมาแซ่บด้วยกัน
มา มามา เนี่ยนี่อร่อย
อยากลองอันนี้อันแก่ อันนี้แก่กำลังจะสุกค่ะ มีหลายสีแล้ววันนี้ มีทั้งเขียว เขียวอ่อน
อันนี้เม็ด
เหลือง แล้วก็สีแดง
อันนี้เม็ดกุลังดำครับ เนี่ยนี่อร่อย เปรี้ยวๆ
<laughs>
อืม อืม
เมี่ยงแบบปลาร้าสับเลยค่ะ
นั่นก่อน
จะงานกัน
<coughs> เนาะอร่อย
อร่อยค่ะ อร่อย
เม็ดกุลังดำนี่เปรี้ยว นี่กับเมี่ยงพอดีเลย
หัวปลีค่ะ
หอมจัง เอากล้วยดิ
มีแต่ของทั้งเปรี้ยวทั้งฝาดค่ะ แต่ถ้าฝาดระวังหน่อย ถ้าสำลักมา <laughs> กลัวสำลัก ลูกแดง วันนี้เข้าป่าไปเก็บมาเลย อันนี้สีส้ม
งานยำของโปนเลยโม
แต่ยงเจ๊ไม่เอาบางปน ยงเจ๊จะรู้ปลาสับ สีแบบเมียงเลยไงเนี่ย
เพลงคุยจ้าเจียวเลยนะ รถเลียงจะงันเด้อจู เดี๋ยว
เรื่องพอสดายเจ้ พอมาอะไรนะลูกแกเลย
ลูกแกจะอร่อย
ถ้าแก่จริงๆเนี่ย เม็ดเขาเพิ่งเริ่มดำ แต่เขาจะแข็ง มีความแข็งค่ะ แต่ถ้าสุกเขาจะอ่อนนิ่มหน่อย นี่แข็ง
เปรี้ยว
มีความเปรี้ยว เข้ากับปลาร้าพอดี
เมี่ยงปลาร้าครับผม
นี่ลูกแก่ นี่เหลือง ดูปลาร้าเต็มปากเต็มคำยั่วๆเลยค่ะ
เปรี้ยว อ่ะ
วันนี้บักผีผ่วนมีหลายสี อันนี้เนื้อเขาจะออกสีม่วง แก่ไป
ลูกนี้อร่อยกว่าเยอะ
<laughs> บักผีผ่วนอร่อยกว่า สีเหลือง <laughs> ลูกเล็กๆ อันนี้เป็นกล้วยค่ะ โอ้ ปลาร้าเต็มปากเต็มคำยั่วๆ
อืม
ปลาร้าแล้วก็ มีสามรสค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวานเลย เราชอบรสเผ็ดเปรี้ยวหวาน เราก็เลยทำแบบเผ็ดเปรี้ยวหวาน หอมตะไคร้ อืม
อืม อืม
ก็ใช้ปลาร้าปลากระดีค่ะ มาสับ ปลาร้าปลากระดีหอม
กำลังหามเลย กำลังหามมาเฮิม
มันเหิม
สเกลเนี่ยทำไมเรียกสเกล
แต่สเกลแต่สเกียร์
ยังจุ่ม
กำลังจะสุก
สเกล
อืม
อืม
อืม อืม
จ้ะ
บักผีป่วนหลายสีค่ะวันนี้ มีทุกสีให้เราดูเลย
มีสุก มีแก่ มีอ่อน
มีแบบเหิม <laughs> ภาษาท้องถิ่นก็แพสเกียล
สีชมพู สีม่วงนะ
อันไหนเหิมเหิมก็จะเนื้อออกม่วง ดูค่ะ ปลาร้าเต็มปากเต็มคำยั่วๆเลย หัวปลีก็อร่อย สีแดง สีเหลือง มีหลายสีสัน แก่ๆ แต่ลูกไม่ค่อยใหญ่ค่ะ รอบนี้
เต็มต้นเลยครับ แบบเก็บแกะ
ผลเล็กๆ แก่ๆ เต็มต้นเลยค่ะ แต่ก็อยู่เป็นพวงสวย แก่ๆ เหมือนน้ำเต้า แก่จัด จะเหิมละ ทั้งพริกซอย ทั้งพริกตำ เริ่มมีอาการเผ็ดแล้ว นี่ค่ะ ดู ยายจัดเลยเต็มที่ บักผีป่วนมีหลายสีหลายขนาดค่ะ เอามาให้ดูหลายขนาดหลายสีเลยรอบนี้ มีทั้งกล้วย มีทั้งหัวปลี มีทั้งบักผีป่วน อร่อยไหม ถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้เราด้วยค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของเรา และกดติดตามให้เราด้วยค่ะ บองยาชวนชิมค่ะ วันนี้เราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ